แนะนำโน้ตบุ๊กในร้าน Comdee ทู ยู ประจำปี สองพันยี่สิบห้า ที่เน้นความคุ้มค่าในราคาเริ่มต้น สองพัน บาท ไปจนถึงหลักหมื่นบาท จะมีรุ่นอะไรบ้างไปชมกันครับ สวัสดีครับ ผมกิมเล้งนะครับ ผมวันนี้จะมาเริ่มต้นแนะนำตั้งแต่รุ่นที่ถูกไปจนถึงตัวแพงนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปชมรุ่นแรกกันเลยครับสำหรับการใช้งานพื้นฐานทั่วไปนะครับผมที่มีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ สองพัน บาท ไปจนถึง สี่พัน บาทนะครับผมมีแนะนำสองรุ่นนะครับรุ่นแรกก็คือจะเป็นแท็บเล็ตนะครับผมจากแบรนด์ Fujitsu นะครับชื่อรุ่นว่า Fujitsu AeroTab คิว ห้าศูนย์แปด นะครับตัวนี้จะเป็นแท็บเล็ตที่สามารถ touch screen ได้นะครับผมใช้งานปากกาได้นะครับผมแล้วก็และอีกรุ่นนะครับผมชื่อรุ่นว่า Lenovo แอล สามแปดศูนย์ นะครับผมบอกเลยว่ารุ่นนี้ทีเด็ดเลยนะครับผมด้วยขนาดหน้าจอ สิบสามจุดสาม นิ้วเป็นแบบ Full เอช ดี ไอ พี เอส แถมยังรองรับอะแดปเตอร์ Fast Charge อีกด้วยนะครับทั้ง สอง รุ่นบอกเลยแบตเตอรี่ดีมากๆ และสำหรับสายงานธุรกิจนะครับผมที่เหมาะสำหรับนักเรียนหรือว่าคนทำงานนะครับผมในราคา สี่พัน บาท ไปจนถึง เจ็ดพัน บาท ผมมีแนะนำนะครับ Fujitsu Lifebook ยู เก้าสามเจ็ด นะครับรุ่นนี้เป็นโน้ตบุ๊กที่มีความเบาแล้วก็บางมากๆนะครับด้วยน้ำหนักแค่ เก้าร้อยสิบสาม กรัมเท่านั้นนะครับเป็นโน้ตบุ๊กที่เบาที่สุดของทางร้านเลยแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับถือว่าอึดถึกทนเลยนะครับผมด้วยทางเราเนี่ยการันตีให้ หกถึงเจ็ด ชั่วโมง และอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมจะเป็นแล็ปท็อปจากแบรนด์ Lenovo นะครับเป็นซีรีส์ ThinkPad นะครับชื่อรุ่นว่า อี ห้าเก้าห้า นะครับรุ่นนี้นะครับจุดเด่นก็คือในเรื่องของความอึดถึกทนนะครับผมในระดับ military grade นะครับแล้วก็หน้าจอเนี่ย สิบห้าจุดหก นิ้วมีแป้นพิมพ์ตัวเลขแยกอีกด้วยนะครับแล้วก็อะแดปเตอร์เนี่ยยัง fast charge เหมือนเดิม และในส่วนของสายเล่นเกมหรือว่าตัดต่อกราฟิกนะครับผมในงบประมาณไม่เกิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ผมมีแนะนำในส่วนของ Lenovo ThinkPad พี ห้าสิบเอ็ด แล้วก็จะเป็น Dell Latitude เจ็ดสี่สองศูนย์ สองรุ่นนี้มาพร้อมกับหน่วยประมวลผล ซี พี ยู ระดับสูงเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นงาน ทรี ดี ทู ดี หรือว่าสาย Software Engineer ก็สามารถใช้งานได้นะครับผมยกตัวอย่างเช่นพวก AutoCAD SketchUp SolidWorks หรือว่าเป็นเกมกราฟิกเบาๆนะครับสองตัวนี้ทำได้อย่างสบายๆ จุดเด่นของร้าน Comdee ทู ยู นะครับผมอย่างแรกเลยนะครับเรามีพนักงานที่คอยให้คำปรึกษาดูแลแนะนำเกี่ยวกับตัวสินค้านั้นๆนะครับไม่ว่าคุณลูกค้าจะดูเป็นสินค้ารุ่นอะไรมานะครับก็สามารถทักมาสอบถามทางเราไว้ก่อนได้ และอย่างที่สองนะครับผมสินค้าจากทางร้านเราจะมีประกันสินค้าให้ถึง สาม เดือนพร้อมบริการหลังการขายที่ดูแลตลอดการใช้งาน และที่ดีที่สุดเลยนะครับผมเรามี คิว ซี ที่คอยตรวจเช็คคุณภาพสินค้า เพื่อที่จะให้คุณลูกค้าเนี่ยมั่นใจว่าสินค้าที่ส่งออกจากทางร้านเราเนี่ยจะปลอดภัยแล้วก็ใช้งานได้จริงแน่นอน บริการพิเศษของทางร้านนะครับผมอย่างแรกเลยเนี่ยทางร้านมีการจัดส่งทั่วประเทศผ่านขนส่ง ดี เอช แอล นะครับอย่างที่สองก็คือเราจะจัดส่งผ่าน Lalamove หรือว่า Line Man สำหรับลูกค้าที่อยู่ในเขตกรุงเทพหรือว่าปริมณฑลนะครับก็จะได้รับภายในไม่เกิน สอง ชั่วโมงนะครับและอย่างที่สามก็คือทางเราเนี่ยสามารถผ่อนชำระได้ด้วยนะครับผ่านบัตรเครดิตนะครับผมซึ่งการชำระเนี่ยก็ทำได้หลากหลายช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นการโอนชำระเก็บเงินปลายทางอันนี้ก็สามารถทำได้นะครับสำหรับท่านใดที่รับชมวิดีโอนี้นะครับผมบอกเลยว่าอย่ารอช้านะครับเพราะว่าสินค้าทุกรุ่นเนี่ยทางเรามีจำนวนจำกัดมากๆนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับท่านใดที่สนใจสินค้าหรืออยากมาดูสินค้าตัวจริงเนี่ยก็เข้ามาที่หน้าร้านได้ทางเรายินดีให้บริการนะครับ